พระสีวลี ผู้เลิศในลาภ ผู้มีลาภสักการะ มากด้วยกุศลกรรมที่ทำมาแต่อดีต และได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก คนไทยเชื่อว่า ผู้ใดได้บูชาพระสีวลีเถระ จะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ในสมัยพุทธกาล หญิงสาวคนหนึ่งในตระกูลพ่อค้า นามว่า สุภาวดี มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และนับถือพระสีวลีเถระเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่นางได้ฟังธรรมจนลึกซึ้ง พระสีวลีก็ให้ศีลและให้พรว่า จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สิน เงินทองจากการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมา สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด หลังจากนั้น ไม่ว่านางและผู้เป็นบิดามารดาจะไปค้าขายที่ใด ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีแต่กำไรหลั่งไหลเข้ามาทุกครั้งไป ต่อมานางสุภาวดีจึงเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีในฐานะนางกวักนั่นเอง